ฝ่ายบุคคลต้องรู้อะไรบ้าง ถ้าจะจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ก็ต้องบอกว่าขั้นแรกเลยครับ เราต้องคิดใหม่ก่อนนะว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยไม่ใช่ภาระแต่เป็นการลงทุนกับพนักงานของเรา ก็ในการจัดตั้งนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการเลือกบริษัทจัดการในขั้นตอนแรกนั่นแหละ ถ้าเราสามารถเลือกบริษัทจัดการที่ดีได้แล้ว เขาจะช่วยเราในการดำเนินการต่อไปได้อย่างดี หลังจากนั้นเราเลือกบริษัทจัดการได้ก็มีการตั้งคณะกรรมการกองทุนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนของนายจ้างและส่วนของลูกจ้างอย่างน้อยฝ่ายละหนึ่งคนมาร่วมกัน เพื่อจะร่วมกันในการเขียนข้อบังคับของกองทุน ซึ่งจะประกอบไปด้วยอัตราการสมทบ อัตราการสะสม รวมถึงนโยบายข้อกำหนดในการที่จะเข้าหรือออกจากกองทุน และส่วนที่จะให้ลูกจ้างเมื่อลูกจ้างออกจากกองทุน รวมถึงนโยบายการลงทุนต่างๆนะครับ ที่เราจะมีให้กับพนักงาน แต่ไม่ต้องห่วงถ้าเราเลือกบริษัทจัดการที่ดีแล้ว เขาจะพาเราทำในส่วนต่างๆ เหล่านี้ได้เป็นอย่างดีครับ